นี้เราพาทุกคนมาเที่ยวตุรกีแบบไม่เข้าตุรกี เอ๊ะ งงไหม ก็คือเราอยู่กันที่สนามบิน Istanbul ที่เรียกได้ว่ามีทุกอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของตุรกีเลย แค่ว่าอาจจะไม่ได้มีบอลลูนลอยไปลอยมาก็เท่านั้นเอง ในสนามบินมีอะไรบ้าง ไป เริ่ม
Welcome to Thailand.
โอ้ย ตุรกีลูก ถ้าพูดถึงตุรกีเนี่ยนึกถึงอะไรอย่างแรก ในใจของฉันเลยก็คือกาแฟ กาแฟตุรกีเนี่ยคือมรดกโลกเลยนะทุกคนเอ้ย รับรองโดยยูเนสโกให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ค่ะ เมล็ดกาแฟเนี่ยจะบดละเอียดราวกับผงแป้งเลยนะทุกคน เพราะว่าการชงกาแฟตุรกีเนี่ยจะไม่ใช้ฟิลเตอร์กรอง การปรุงใหม่ด้วยหม้อกาแฟเนี่ยน้องอันเนี้ยเรียกว่าเจสเว่ออกเสียงยากเหลือเกินเลยทุกคน กาแฟก็คือชงในทรายร้อนนะ ความร้อนจากทรายเนี่ยจะทำให้ฟองกาแฟเนี่ยลอยขึ้นมาข้างบนเลยทันที ความร้อนเนี่ยก็ปรับได้ด้วยนะ โดยการปรับระดับความลึกของน้องเจสเว่เนี่ยแหละค่ะ เทกาแฟใส่แก้วแบบมืออาชีพ โดยให้กากกาแฟเนี่ยเข้าสู่แก้วกาแฟให้น้อยที่สุด แล้วอย่าบอกว่าเวลากินเนี่ยนะคะ ก็อย่าคนผงมันขึ้นมานะ
อันนี้เป็นกาแฟแล้วอันนี้เป็น sweet something sweet อันนี้น้ำมั้ง น้ำเปล่า
น้ำเปล่าก็ยังจะ
เอามาทำวิธี
สาธุ
เมื่อเรามีกาแฟแล้วเราจะไม่กินของหวานอ่ะก็ไม่ได้ ขนมหวานอันนี้เนี่ยนะคะ เรียกว่า Kadaif นะคะ
ทุกคนเราซื้อหินมาหนึ่งก้อน ทาลงไป ว่าไปฟันหักสองซี่ เออแพงขนาดนี้ก็ต้องแพงหน้าอย่างเดียวแหละ
หมดการอาชีพนักรีวิวของฉัน ของหวานแล้วเนี่ยก็ต้องมีของคาวใช่ไหมคะ อีกหนึ่งอย่างที่มีชื่อเสียงเลยก็คือคุณ Saltbae ที่เป็นเชฟชาวตุรกีที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากการโรยเกลือบนเนื้อของเขาด้วยท่านี้นั่นเอง เก็บภาพมาฝากเป็นเบอร์เกอร์ดำแบบเนื้อช่ำๆระหว่างเดินทางในสนามบินเนี่ย สนามบินก็คือมีความกว้างขวางมาก ถ้าเกิดว่าใครง่วงเนี่ยแนะนำเลยว่ามีที่นอนให้สองแบบนะคะ คือหนึ่งเลยก็คือโรงแรมโยเทล เข้าไปนอนกันได้นะ เป็นชั่วโมงก็ได้ หรือจะเข้าไปอาบน้ำแล้วก็นอนกลิ้งในนั้นอย่างเดียวก็ได้เช่นกัน หรือจะเป็นน้อง Sleep Pod ที่เราเห็นตรงนี้นะ เป็นที่นอนแบบจิ๋วๆปิดได้นะคะ
ไม่นอนในนี้ด้วยนะ
สร้างความมืดแล้วก็พื้นที่ส่วนตัวให้กับคนที่นอนเลยค่ะ คงหมายถึงให้ทุกคนพักผ่อนให้เต็มที่แหละ อีกหนึ่งของดังของตุรกีเลยก็คือผ้าคลุมตุรกีค่ะ ก็คือมีให้เลือกซื้อกันได้เลยตรงนี้เนี่ยอย่างที่เห็นคือลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็คือมันก็ยังแพงอยู่เหมือนกันนะ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสซื้อกลับบ้านค่ะ ในโซนช้อปปิ้งของเขาเนี่ยก็คือใหญ่โตอลังการมาก ทั้งโซนของฝาก มีผลไม้แห้งต่างๆ อยากบอกว่าน้องอินทผลัมเนี่ยก็คือมีชื่อเสียงอันโด่งดังมากในตุรกีนะคะ เสื้อผ้าของเล่นเด็กน่ารักน่ารักเนี่ยก็มีเช่นกัน
ตรงนี้นะ แล้วมี spa and beauty salon ทุกคน แล้วก็มี foodie workshop งงมาก คือสามารถเข้ามาทำเวิร์กช็อปร้านอาหารในนี้ได้ทุกคน ช่วงระหว่างรอไม่รู้บุ๊ยังไงนะ
ในส่วนของ Lounge นะคะ สวยงามมากๆ แต่คนก็เยอะมากเช่นกัน
ต่อแถวรอเข้า Lounge ทุกคน
พอเราเช็คอินเสร็จปุ๊บ เราเนี่ยสามารถฝากของไว้ได้เลย เราก็สามารถออกมาเลือกซื้อของข้างนอกได้อีก หรือถ้าเรากลับไปตอนเวลาหิวเนี่ย เราก็มีของคาวของหวานให้เลือกกันมากมายเลย
โอ้ มันอยู่ใน Lounge แล้ว อะไรก็ไม่รู้ ค่อยดี
อาหารของคาวเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายเป็นแบบทั่วๆไป ไม่ได้มีให้เลือกมากนะคะ แต่ถ้าของหวานเนี่ยบอกว่ามีทุกอย่างของตุรกีเลยค่ะ ของหวานเด็ดๆเนี่ยที่เห็นกันในนี้เนี่ยก็คือกินกันให้น้ำตาลขึ้นเลย และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีชา มีน้ำขวดอะไรที่สามารถหยิบกันได้เลยเนี่ยนะคะ ห้องน้ำเนี่ยก็คือสะดวกสบายมาก อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะมีบาร์เล็กๆให้เราสามารถเข้าไปนั่งได้ เนี่ยเขาใจดีเห็นว่าเราไม่กินแอลกอฮอล์นะคะ เขาก็เลยเอากาแฟตุรกีมาให้อีกหนึ่งแก้วค่ะ พร้อมกับถั่วแสนอร่อยที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ ถ้าใครอยากจะออกไปตากแดดสักหน่อยระหว่างที่รอต่อเครื่องเนี่ยนะคะ ก็สามารถออกมาเดินชมวิวกันตรงนี้ได้นะคะ จะมีโซนที่คล้ายๆระเบียงถึงแม้ว่าจะเป็นระเบียงแบบปิดนะ แต่ก็สามารถโดนแดดกันได้สักเล็กน้อย เดินออกมาตรงนี้หรือจะเอาของกินเนี่ยออกมายืนกินเล่นตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ในส่วนโซนนี้เนี่ยถ้าใครโชคดีก็จะมีคนเล่นเปียโนให้เราฟังด้วยนะคะ แต่เรียกได้ว่าเราก็โชคร้ายเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเดินมาตอนที่เขาแยกย้ายกันพอดีทุกคนก็คืออดฟังเปียโนกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ออกมาจาก Lounge นะคะ ก็คือถึงเวลาที่เราจะไปต่อเครื่องกันแล้ว มาต่อเครื่องกันที่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงที่ Istanbul Airport เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่สบายมาก เพราะว่าที่นี่เนี่ยใหญ่มากๆ แล้วก็มีของที่สามารถเดินเล่นแล้วก็รับชมเอกลักษณ์ของตุรกีกันได้เลย และนี่ก็คือ Istanbul Airport แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย